สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะ เป็นวันศุกร์วันเนี้ย โห ทองได้ขายได้ราคาดีมากๆเลยวันเนี้ย เนี่ย วันเนี้ยเป็นวันที่เทรดทองได้ให้ดูเลย short กันเลยนะ ไม่ได้ดูราคาเลยแต่รู้ว่า ราคาไหนก็เอาอ่ะตอนนี้ <laughs> ราคาไหนก็เอาอ่ะ short ก่อนเลย ป้าบเรียบร้อย ก็เหลือ4สัญญานะเหลือ4สัญญา แล้วก็เอาไป long GF 10 M ไหม M ดีกว่าเนาะเพราะว่า1สัญญา เอาให้ได้ก็ของก็พอ ก็คือจะลดสถานะ จะเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย ไม่ได้ของเหรอเฮ้ย ทำไมไม่ได้ของอ่ะ เนี่ยโปรแกรมสตรีมมิ่งมันจะมีข้อเสียอย่างเงี้ยคือมันจะดูราคาไม่ได้ไง match แล้วโอเคแสดงว่าราคามันเลื่อนขึ้น โอเคเท่ากับว่าขาย GOH 24 ไปนะ แล้วก็ไปซื้อ GO GF 10 M 24 แทน ซึ่งมูลค่ามัน300,000กว่าไง แต่ GO เหมือนจะสัญญาใหญ่กว่านะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ อาจจะ300,000กว่าอันนี้อาจจะ600,000กว่าอะไรเงี้ย ก็กำไรนะ 9,000 บาทก็เอา แล้วมาว่ากัน หัวทองนี่ดีดีมากๆเลย เดี๋ยวไม่แน่ ถ้ามันขึ้นอีกเดี๋ยวจะขายอีก เดี๋ยวดูก่อน <laughs> กำไรเยอะดี เนี่ยแหละ วันนี้ได้มาเทรดทองพอดีเลย แล้วก็ วันนี้มีข้อดีตรงที่ว่า เซ็ต50อ่ะ900,000กว่าแล้วนะ <laughs> เมื่อวาน600,000กว่าเลย วันนี้มัน900,000กว่า มันเร็วเร็วมากนะกำไรมันเร็วมากเลยเห็นไหม แป๊บเดียวเอง อุ้ย แป๊บเดียวเอง เร็วมากๆจริงๆอ่ะแป๊บเดียว นี่เป็นวันที่ดีมากนะ เพราะว่า เซ็ต50อ่ะมันเพิ่งมาลงตอนท้ายตลาดนะ เห็นป่ะเมื่อวานมันอยู่63ใช่ไหมนี่มันอยู่62แล้วอะ เนี่ยขึ้นมา900,000น่ะ กลายเป็นไอ้ที่ขาดทุนไปเนี่ยเหมือนจะได้คืนมาเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เกือบล้านแล้วเนี่ย ถ้ามันลงมาอีกสัก816อ่ะ ได้ เหมือนว่าที่ขาดทุนไปทุกๆวันวันละแสน200,000 300,000เนี่ยได้คืนหมดเลยนะ ตอนนี้เท่ากับ TFEX อ่ะ ไม่กดดันแล้วอ่ะเพราะว่าตอนห่วงต้นสัปดาห์เปิดมาวันอังคารอ่ะโอ้โหเครียดมากเลย ขาดทุนอีกแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นปิดสัปดาห์นี้กลายเป็น ดีเลย <laughs> กลายเป็นดีเฉยเลย <laughs> อยู่ๆมีเงินให้มา900,000เนี่ย ตอนแรกต้องที่ว่าต้องคงต้องใส่เงินมาเข้าไปแล้วนะถอนเงินออกมาจากตลาดหุ้นแล้วด้วย ถอนเงินจากบัญชีหุ้นอ่ะเอามาไว้ในธนาคารแล้วเตรียมมาเรื่อยๆเตรียมเพื่อจะฝากเข้าไปเพิ่ม เข้าไปใน TFEX ถ้ามันขาดทุนอ่ะกลายเป็นเงินตรงนั้นอ่ะไม่ได้ใช้ แต่พอไม่ได้ใช้อ่ะก็ไม่ได้ฝากเข้าไปในหุ้นนะก็คงจะถือว่าอย่างนั้นเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าหุ้นก็คง ไม่ได้ทำอะไรอ่ะแล้วหุ้นมันตกด้วยเราก็ไม่ได้แต่ว่าหุ้นตกอ่ะไม่เป็นไร หุ้นตกอ่ะเราไม่ค่อยซีเรียสแต่ TFEX อ่ะสำคัญกว่าเพราะ TFEX มันเป็นเงินจริงๆไง ถ้ามันขาดทุนเราก็ต้องเติมมันกำไรแล้วเราก็ได้เงินเอาถอนออกมาได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นหุ้นอ่ะ กำไรมันก็แค่ตัวเลขมันยัง ถอนออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการลงทุนจมไปแล้วตั้งแต่ช่วงตอนเราซื้อหุ้นครั้งแรกอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะหุ้นไทยเพราะว่า หุ้นไทยมันตก ถ้า TFEX กำไรก็โอเคกว่าว่าที่เพราะ TFEX ได้กำไรเยอะกว่าหุ้นมันตกอย่างมากก็ตกไปแสนสองแสนอะไรเงี้ยก็ไม่เท่าไหร่ แล้วคริปโตได้เยอะคริปโตขาขึ้นมาเงี้ยมันก็ หุ้นตกก็ตกไปดิ <laughs> เอาดิ แล้วหุ้นของแอดมินอ่ะมีมันก็ไม่น้อยนะก็หลัก7หลักอ่ะแต่ไม่ถึง8หลักอ่ะแต่ก่อนมันอยู่8หลักไงแล้วมันลงมาเหลือ7หลัก7หลักก็โอเคมันก็ ถือว่าลงเยอะไหมมันก็ลงเยอะแต่ว่า ถามว่า เราขาดทุนไหมมันก็ไม่ขาดทุนนะกำไรนะ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนซื้อถูกไงแล้วมันขึ้นไปอ่ะแล้วมันก็ลงมาก็ยังกำไรอยู่ ยังมีกำไรอยู่ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะวันนี้ก็ดูแล้ว วันนี้ถือกี่สัญญาวะ256สัญญานะ วันนี้มาดูปุ๊บมี2เรื่องเลยทั้งฟิวเจอร์ทั้งทองอะไรเงี้ย โอ้ดีใจมากเลย ก็256สัญญาก็ถือไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้ถือไปอ่ะต้องไปลุ้นวันจันทร์แล้วว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันลงต่อก็จะได้เงินเพิ่มอีกเป็นล้านไหมมีสิทธินะ เป็นไง ฟิวเจอร์มันเร็วอย่างเงี้ยแหละ โอเคพูดมากแล้วตัดคลิปก่อนเดี๋ยวไปดูคริปโตต่อ เพราะว่า action เรียบร้อยนะเห็นไหมทองปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ไปพอ